เรามาดูสูตรที่ต้องรู้ในเรื่องของตรีโกณมิติกันก่อนนะคะ ตรีโกณมิติเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วถ้าเขากำหนดให้ตรงนี้เป็นมุมฉาก ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากตรงนี้เราจะเรียกเขาว่าฉาก แล้วถ้ามุมที่เราสนใจคือมุม A เห็นไหมคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม A เนี่ย ก็คือ A ตัวนี้เห็นไหม เราจะเรียกด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมนี้ว่าเป็นด้านข้ามค่ะ และด้านที่เหลือเราก็จะเรียกว่าเป็นด้านชิดนั่นเอง เขาเรียกว่าอะไรคำศัพท์เฉพาะ 3 ตัวนะคะ ที่เราต้องรู้เกี่ยวกับตรีโกณก็คือ sin cos tan นั่นเองค่ะ sin cos tan สูตรของเขาก็คือ ข้ามฉาก ชิด ฉาก แล้วก็ข้ามชิดนะคะ อันนี้เด็กๆคงจะได้ยินมาบ่อยแล้ว ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดคือสูตรเบสิกของ sin cos tan นะคะ sin A จริงๆแล้วถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนก็คือ sin A ส่วน 1 หากพี่เอามาเขียนกลับกันก็จะกลายเป็น 1 ส่วน sin A อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นส่วนกลับ เรามีชื่อเรียกส่วนกลับของ sin A ว่าเป็น cosec A มาจากคำศัพท์เต็มๆว่ามันคือ cosecant นั่นเองนะคะ เราเรียกสั้นๆว่าเป็น cosec A เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นส่วนกลับ สูตรก็กลับกันจากข้ามฉากเปลี่ยนเป็นฉากข้ามค่ะ ส่วนกลับของ cos A ก็คือ 1 ส่วน cos A ชื่อเรียกของเขาก็คือ sec A ย่อมาจาก secant นั่นเองนะคะ จาก cos A ที่มีสูตรคือชิดฉาก เวลาเขียนส่วนกลับก็จะเป็นฉากชิด ส่วนกลับของ tan A นะคะ เราจะเรียกเขาว่าเป็น cot A ค่ะ ย่อมาจากคำว่า cotangent นะคะ ก็คือชิดข้าม ทีนี้เราลองมาท่องค่ะ สูตรพื้นฐาน sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด หากเรานำมาเขียนส่วนกลับ ก็จะได้ชื่อใหม่จาก sin ส่วนกลับของ sin ชื่อว่า cosec cos ส่วนกลับของ cos เรียกว่า sec tan ส่วนกลับของ tan เรียกว่า cot A นะคะ เพราะฉะนั้นเราจำดีๆ ถ้า tan มีตัว t ส่วนกลับของ tan ก็คือ cot เพราะ cot ก็มี t เหมือนกัน sin คู่กับ co cos คู่กับ sec และ tan คู่กับ cot พอเรารู้แบบนี้สูตรที่เราพลาดไม่ได้เลยคือ หากพี่เขียนว่า sin A คูณด้วย cosec A จะมีค่าเท่ากับ 1 อันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้ คือถ้าเรานำ sin นะคะ sin A มาคูณกับส่วนกลับของตัวมันเอง cosec ก็คือส่วนกลับของ sin ก็จะได้ว่าเป็น 1 ส่วน sin ถูกไหมคะ ตัดทอนกันโชะโชะก็จะได้เท่ากับ 1 ดังนั้นจึงเป็นที่มาว่า ถ้าเราเอา sin คูณกับส่วนกลับของตัวมันเองจะเท่ากับ 1 เสมอ จากนั้น cos A ก็มีส่วนกลับเรียกว่า sec A คูณกันจะเท่ากับ 1 และ tan A ส่วนกลับคือ cot คูณกันจะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออีก 1 เซตที่เราต้องรู้และจำให้ได้นะคะ ต่อมานะคะ อีกเซตหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเซตของ co-function co-function คืออะไรก็คือการเติมเต็มให้ครบ 90 นั่นเอง 90 องศา อย่างเช่น อันดับแรกเด็กๆต้องรู้ก่อนว่า co-function คู่ของ co-function มีใครคู่ใครนะคะ ก็คือ sin จะคู่กับ cos อันนี้เป็นคู่ co-function คู่แรก ต่อมา cosec เนื้อคู่ของเขาก็คือ sec แล้วก็ง่ายๆเลยน่าจะเดาออก tan เนื้อคู่ของ tan ก็คือ cot ถามว่าพี่คะ อี co-function ตรงเนี้ยมันใช้ยังไงมีประโยชน์ยังไงและหายังไง อย่างเช่นพี่บอกว่า ถ้าเกิด sin พี่เอา sin กี่องศาดี อ่ะ sin 30 องศา จะเป็นคู่ฟังก์ชันกับ cos 60 องศา เห็นไหมเพราะน้องๆสังเกตนะคะ หากเรานำขนาดของมุมมาบวกกัน 30 บวก 60 ก็จะได้เท่ากับ 90 พอดี แล้วมันมีประโยชน์ยังไง หากหนูรู้ว่าค่า sin 30 ตัวนี้ค่ะ sin 30 มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2แสดงว่า cos 60 คู่ co-function ของเขาก็จะมีขนาดเท่ากับ1ส่วน2เหมือนกัน เห็นไหม นี่ก็เลยเป็นที่มาว่า อ๋อ คู่ co-function อ่ะ มันหาแบบนี้ว่า 1 sin คู่ cos หลังจากนั้นถ้าเกิด sin มีขนาด 30 cos ก็จะต้องมีขนาดมุมที่เหลือจาก 90 เห็นไหมคะ อ่ะ แล้วพอเราได้มุมที่มันเติมเต็มครบ 90 แล้วค่าของ sin นั้นๆ กับ cos นั้นๆ จะมีค่าเท่ากันนั่นเอง หากพี่ยกตัวอย่างว่าเป็น cosec 10 องศา แสดงว่าคู่ co-function ของมันก็คือ sec 80 องศานั่นเอง เห็นไหมเพราะ 10 บวก 80 ก็จะเท่ากับ 90 tan 25 จะเท่ากับ cot 90ลบ50ได้เท่าไหร่ เอ้ย 90ลบ25ก็จะได้เป็น 65 แสดงว่ามันจะคู่กับ cot 65 องศา ทีนี้เราลองมาดูสูตรสำคัญที่เราพลาดไม่ได้อีกเซตหนึ่งของตรีโกณเลยก็คือสูตรที่มาจากวงกลม1หน่วยนั่นเอง ถามว่าวงกลม1หน่วยคืออะไร คือการที่เราวาดวงกลมลงบนจตุภาคทั้ง4 จตุภาคทั้ง4จะเกิดจากการที่ แกน x ตัดกับแกน y แกน x คือ x นอน y ตั้ง แล้วเมื่อ x นอน y ตั้งมันตัดกันจะเกิดจุดตัดตรงนี้ตรงกลางค่ะ เราเรียกจุดสีแดงๆตรงนี้ว่าเป็นจุดกำเนิดนะคะ ซึ่งมันก็คือคู่อันดับ 0 0 นั่นเอง ทีนี้วงกลม1หน่วยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า1หน่วยหมายความว่ารัศมีของวงกลมจากจุดกำเนิดจะต้องยาว1หน่วยนะคะ ทุกๆด้าน พี่ก็วาดวงกลมเลย พอทีนี้เรารู้ว่ามันคือวงกลม1หน่วยปุ๊บ แสดงว่าตรงนี้ มันตัดแกน x ที่เลข1ตัดแกน y ที่1ตัดแกน x ที่ติดลบ1แล้วก็ตัดแกน y ที่ลบ1เห็นไหมคะ เขียนเป็นคู่อันดับค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะได้เป็น x เป็น1 y เป็น0 x เป็น0 y เป็น1แล้วก็ x ลบ1 y เป็น0แล้วก็ x เป็น0 y เป็นลบ1นะคะ จากคู่อันดับตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าคือค่า x ด้านหลังคือค่า y แต่เวลาที่เรานำมาวาดเป็นวงกลมเนี่ย แล้วอยู่ในบทตรีโกณ เราจะเรียกค่าตัวหน้าว่าเป็น cos ตัวหลังเราจะเรียกว่าเป็น sin ค่ะ จากตรงนี้นะคะ เราก็จะนำ สมการวงกลมมาใช้ สมการรูปวงกลมนะคะ สูตรของเขาก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองจะเท่ากับ r คือรัศมียกกำลังสองนั่นเอง ทีนี้เรารู้แล้วว่า x ตัวนี้ค่ะมันคือค่า cos ถูกไหม เรานำมาเขียนในบทตรีโกณเราก็เปลี่ยน x เป็น cos กำลังสอง บวก y คือ sin กำลังสอง จะเท่ากับ 1 ยกกำลังสองนั่นเอง ซึ่ง 1 ยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ตรงนี้เราเลยได้และอีกสูตรหนึ่งว่าในสูตรตรีโกณที่ควรรู้ก็คือ cos ยกกำลังสองบวก sin ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอ เนื่องจากหามาได้จากรูปของวงกลม 1 หน่วย สูตรที่เราได้เมื่อกี้นะคะว่าคือ cos ยกกำลังสองบวก sin กำลังสองจะเท่ากับ 1 นั้น หากพี่บอกว่าพี่เอาค่า cos a ยกกำลังสอง กำลังสองหารตลอด หารด้วย cos ยกกำลังสองนะคะ น้องๆดูนะ cos หาร cos ตัดกันได้เป็น 1 บวกด้วย ไซน์กำลังสองส่วน cos กำลังสองแน่นอนไซน์ส่วน cos มันคือ tan นั่นเอง มันคือ tan ยกกำลังสองจะเท่ากับ 1 ส่วน cos กำลังสอง 1 ส่วน cos กำลังสองมันคือส่วนกลับของ cos ก็คือ sec นั่นเอง เห็นไหมคะ ก็จะกลายเป็น sec a กำลังสองที่ย้าย tan ที่บวกอยู่ไปลบ ก็จะกลายเป็น 1 เท่ากับ sec กำลังสองลบ tan กำลังสองเท่ากับ 1 นั่นเอง อันนี้คือสูตรที่ 2 ที่เด็กๆต้องรู้นะ ถ้าเกิดเราท่องแค่สูตร cos กำลังสองบวก sin กำลังสองเท่ากับ 1 แล้วเราอยากจะรู้สูตรอื่นก็แค่จับ cos มาหารตลอด ก็จะเกิดเป็น 1 เท่ากับ sec กำลังสองลบ tan กำลังสองนั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นการพลูฟสูตรให้ดูค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดสมมุติเนี่ยเราจะจำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราควรรู้ที่มาที่ไป เพราะถ้าเรารู้ที่มาที่ไปของสูตรอะมันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ใช้สูตรเป็นเห็นภาพชัดเจนขึ้น เอกลักษณ์ตรีโกณก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านั้นนะคะ จาก cos กำลังสองบวก sin กำลังสองเท่ากับ 1 หากเรานำ cos หารตลอดนะคะ cos กำลังสองหารตลอดจะได้เป็น sec กำลังสองลบ tan กำลังสองเท่ากับ 1 ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เอา cos หารตลอดล่ะ เราอยากจะใช้ sin หารตลอดบ้างจากสูตรนี้นะคะ สูตรแรก พี่นำ sin หารตลอด เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันจะเกิดเป็นสูตรใหม่อะไรได้บ้าง cos กำลังสองส่วน sin กำลังสอง น้องๆจำได้ไหมว่า tan เกิดจาก sin ส่วน cos แต่ทีนี้เมื่อมันเป็น cos ส่วน sin มันคือส่วนกลับถูกไหมคะ ก็เลยจะกลายเป็น cot กำลังสองนั่นเอง ก็จะกลายเป็น cot กำลังสองบวก sin หาร sin ได้เท่ากับ 1 เท่ากับ โอ้ ฝนตก 1 ส่วน sin กำลังสอง 1 ส่วน sin ส่วนกลับของเขาก็คือ โคเซก เห็นไหม ดังนั้นหากเราย้าย cot กำลังสองไปลบ หนูก็จะได้เป็น 1 เท่ากับ โคเซกกำลังสองลบ cot กำลังสองจะเท่ากับ 1 เสมอ อันนี้ก็คือสูตรที่ 3 ที่เด็กๆจะต้องรู้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นสูตรเอกลักษณ์ตรีโกณ
ทีนี้พี่เขียนสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าสูตรเอกลักษณ์ตรีโกณทั้งหมดจะมี 3 สูตร สูตรแรกก็คือไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองจะเท่ากับ 1 เสมอ ไซน์กับ cos สลับที่กันได้นะคะ เพราะการบวกสลับที่กันได้ ข้อที่ 2 ก็คือ sec กำลังสองลบ tan กำลังสองจะเท่ากับ 1 และสุดท้ายถ้าเกิดเป็นโคเซกกำลังสองลบ cot กำลังสองจะเท่ากับ 1 เสมอ โอเค?